ค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะมาค่ะกินส้มตำยำเที่ยงนะคะ อ่ะตำเองนะคะอร่อยมากเลยชมตัวเองนะชมตัวเองนะนี่ มือน้อยๆคือมือลูกสาวนะจะมากินด้วยนะ <laughs> มืดจังเลยดำจังเลยเผ็ดไหมล่ะเจ๊ะอืม นี่ส้มตำตำเองแคบหมูนี่ก็แคบหมูของลุงพันธุ์นะคะ แคบหมูลุงพันธุ์ แสนอร่อยส้มตำตำเองนะ เผ็ดอยู่นะเนี่ยอย่าว่าไม่เผ็ดนะนะคะ เผ็ดอยู่ พริกก็เยอะอยู่ แต่กล้องมัน ขาวโพลนเลย มาค่ะส้มตำมื้อเที่ยงมือน้อยๆนี่ก็กินจังเลยอะแคบหมูนะ หมูกระจก กินกินกระถินอยู่เหรอ อืมเวลาเผ็ดกินกินแคบหมูนะ นะคะ อืม อร่อยบอกสิว่าแคบหมูก็อร่อยวันนี้แม่ปานกินจนจะหมดถุงแล้วนี่ อืม กินแล้วนะคะ นี่นะคะ ไทยบ้านนอกเด้อนะคะนี่ หมูสวรรค์ลุงพันธุ์นะคะ อร่อยอร่อยจริงๆ นี่ค่ะ โปรโมทให้ลุงพันธุ์ด้วยนะคะช่วยกันขายนะคะ ปลาร้าสาปานก็อร่อยนะ เสียงแคบหมูกรอบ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 บอกเคี้ยวกินน่ะ กรอบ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 บ่ อืม อืมอร่อย อืมเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีบ่ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี อืมอร่อย ก็โอ้ตำส้มตำอย่างอร่อยอร่อยนะคะก็แบ่งไปให้กับสองชายลูกชายแม่ออฟด้วยนะคะแม่ออฟก็ไปพิษณุโลกนะคะอย่างอร่อยเลยส้มตำใส่ แล้วก็มาต่อ มา ลืมเอาเอกสารมาบัตรที่นี่มาอบรมผู้ปกครองนะคะที่โรงเรียนกกตูมนะคะ ทำไง ลืมเอาเอกสารมา เดี๋ยวเข้าไปสอบถามครูก่อน โน่นแอดเบนก็มาแม่พีก็มา เสร็จแล้วเหรอ โอเค ไปเดี๋ยวเข้าไป โอ้วันนี้วันวาเลนไทน์นี่หว่าโอ้ นี่แวะมาเติมน้ำมันมาดูผักเขา สวย ปลูกข้างทางนะคะก็สวย เนี่ยเติมน้ำมัน อากาศวันนี้ร้อนนะคะ ร้อน หน้าบ้านลุงช่าง โอ้โห ช่างตั้มถอยรถออกมาทำไม ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยรถ ทำอะไร จะสร้างอะไรอีกช่างตั้ม ที่จริงหมู่บ้านกกอกก็น่าอยู่นะ ทิวทัศน์ดีนะคะ ทิวทัศน์ดีมากเลย วิวหลักล้าน ลูกสาวยายอุ่น หาซื้อน้ำเย็นๆกินก่อน หมาทำไมสบายจัง เยอะเออผลสวยว่ะยิ่งโตมายิ่งสวยว่ะเนาะ
ฮะ
พันธุ์อะไรเนี่ย
บางแก้วผสมโกลเด้น
โอ้
แต่มัน
บางแก้ว ขอนะลูกตัวหนึ่ง
มันออกบางแก้ว
ของค่อยก็ไม่ใช่บางแก้วหรอก ไม่ใช่นะค่อยมาพันธุ์อะไรมาค่อยนะ บางแก้วนั่นแหละ